ย
เข้า
นี่เรียกจุดกันบ่ได้เอาเด้
ค่ะ ของแม่63เลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เข้า63ของเรา
เข้า63
แม่น้อยสวัสดีครับ
แม่น้อยสวัสดีจ้
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
า
จ้า
สวัสดีค่
เป็นจังไดน้อ
สวัสดีแม่
ะ
FC
น้อยนะครับ มาหอดแล้วครับ
เอ
มาตามให้พี่น้อง
้ยนะ มาทำ
เดินทาง
มาอีกแล้ววะ
กลับมาหาแม่
เอ้ย
แม่
น้อย
เราบอกว่าจะได้กลับมาหาแม่คือเก่าละนะ
เออ
ฮะ
ไม้ดีเหรอได้ไม้ดีเหรอเนาะ
ได้กลับ
โอ
มาแล้ว 63เนาะ
้ ยเนาะ
63เต็มเต็มพี่น้อง งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็เจ
เนี่ย
มาเอาแนวทางนำแม่น้อยอีกคือเก่านะครับสำหรับ FC ที่รออยู่ก็ รอรับชมนะครับ
FC ก็สิบ่ถืออยู่บ่
ครับ
แม่น้อยก็บ่ค่อยซื้อ
โอ้เสียงรถนะ
สำหรับ
เนี่ย
สถิติเก่าของแม่น้อยนะครับ
นี่อันเก่านี่
อืม
แม่น้อยให้ตัวแรกพร้อมได้แม่น้อยวงกลม
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่หลักฐาน
แม่น้อย
เออนี่เลย
อาโชว์ให้ FC เบิ่งแน่ครับนี่
แม่
เนาะไหนล่ะ
โชว์ตัวนี้ก็นี่งวดที่
ตัวแรก
เออ
แล้วนี่
เลยแม่
เออ
วงกลมให้ตัวแรกนะครับ
เอ
นี่ครับวงกลมให้เน้นๆเลยตัวแรกเลยนะครับ63
อ จ้า
เกือบแตกสามตัวโอ้
เกือบแตก 3ตัว
<laughs> เอ
เอา
อ เดี๋ยวว่าอยู่
85ถ้าแม่นเอา6ใส่เนาะ
ครับ
เออ
อ่ะครับอันนี้เป็นสถิติเก่างวดที่แล้วนะครับของแม่น้อยเลขสูตรนะครับเลขสูตรคำนวณอ่ะ
จ้า
เอาบาทนี้เอางวดไหมบาทนี้แม่
เอางวดวันที่
เข้าตุ่มคักเนาะ
งวดวันที่
1 กันยาแม่
มีกันยา
แม่หันมาทาง
1
บ่
ครับ
นี้แน่ว่าท่านได้ไหม
กันยายน 2568
ฮะ ได้ล่ะเพิ่นอยาก
นะคะ
เออ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
แม่เฮ็ดแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
อ่ะโอเคแม่
เอางวดนี้แม่ก็เฮ็ดแล้วเนาะ
จ้า เฮ็ดแล้ว
ครับ
ไอ้เล่ก็ลงไปแล้วเด้
บอกครับ
ไอ้เล่ลงแล้วเด้
ครับ
แม่น้อยกาฬสินธุ์พุ่นแหละ
อ้าวแม่น้อยกาฬสินธุ์
โอ้
ไอ้เล่ลง
สู ตรอีหยังก็แม่
เออนี่เด้
สูตรหางหมาบ่
สูตรหางหมา
อยู่จอมเทเลออยู่นี่
เฮ้ยอยู่จอมเทเลอร์แล้ววะนั่นเต็มเต็มเลย63นั่นงวดที่แล้วเนาะ
เจ็บเนาะคักเนาะ
ครับ
เต็มเต็มเลย
ก็เอาแต่อยู่ในสูตรล่ะแม่ก็บ่ค่อยฝันเนาะ
เอาเตรียม เขียนไหมเฮา
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่นอ่านให้ FC เดี๋ยวจดไปพร้อมๆกัน
ให้แม่เราอ่านให้ฟังเฮาคอย
สำหรับ
ครับ
เขียนไป
ตัวเลขของแม่นะคะ ก็จะเป็นเลขสูตรอย่างเดียวนะคะ
FC ถ้าอยากได้ตัวเลขเร็วก็เขียนไปพร้อมๆกันเนาะ
จ้ะนี่เด้
แม่อ่านเบาสู่
อ่ะแม่ให้
FC ฟัง
เออ
แม่อ่านบอกเลยเดี๋ยวทั้งนี้สิเขียน
ก่อนจ้ะ
วันที่ 1 กันยาบ่
เบาสู่ FC
ครับ
ที่ 1กันยาเนาะ
จ้ะแม่
1 กันยายน
ที่1 กันยา67 74นี่
68ครับแม่ ปี 68โอ้เลขแล้วว่า67
แม่บอกเพื่อนว่า
เลข
อ่ะ
ซุ่มนี้เขียนเนาะ
จาก
ฟังให้แม่เราบอก
67
เอา
เขียนทันบ่ล่ะบัด
74 98 96 12 78 66 95เด่น7กับ4
อ่ะ
8ชุดเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้า อันนี้ให้3ชุด3โตน
3ตัวนี่3ชุด
จ้าให้3ชุดเบิ่ง
2ตัวนี่8เหมือนเดิมเนาะ
จ้า
ครับ
นี่ล่ะ
อ่ะแม่ขอนะครับให้เพิ่นลอกก่อน
ให้เป็นลอกน้ำก่อน
อ๋อ
เอาถามคุย กับแม่ไปก่อนในช่วงนี้
จ้า ไอ้เล่เพิ่นลงแล้วเมื่อวานนี่
มาดามลงแล้วป่ะแม่
ครับ
ลงแล้วลาวก็อยู่หัวพุ่นล่ะ มื้อนั้นลาวจะไทยเอาอยู่เนาะ
เลขมาดามกับเขาเลขแม่กับเขาคือปังทั้งแม่ทั้งลูกแท้เดา
ลาวมื้อนั้น 95 เนาะ
ค่ะ
มื้อนั้น
ค่ะ
34ก็เข้าเด้
บ่
มื้อนั้น95ก็เข้า
โอ
จังเบิ่งไปหยังพุ่นอยู่ในหั่น
้
อืม
34ก็เข้ามื้อเจ้าไทยเอามื้อเจ้ามานั่นข้อยว่า 95เจ้าก็มีเด้
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่ก็บ่ได้
ค่ะแม่ ผู้ใดได้เบิ่งแน่นอคลิปพี่น้อง
มื้อนั้นก็ 95อีก ไว้ หลานแห่งถูกสามโตตะบัดโตดโตดน้องเพิ่นลาวมื้อนั้น
เลขไทยของเรา
ลาวเพิ่นได้มื้อนั้น
โอ้
5 5 597
ค่ะ
มันออกเนาะแม่นบ่
คือหมานแท้แม่
น้องเฟิร์นได้บ่ล่ะ
น้องเฟิร์นได้สามตัวคนดงเฮง
สองตัวเพิ่นก็ได้
น้องเฟิร์นคือเฮงแท้น้องเฟิร์นนี่เฮงตลอดเลย
<laughs> เพิ่นได้ เพิ่นได้หมื่นเนาะเพิ่นได้หมื่นเนาะน้องเฟิร์น
เฮงทั้งปี
อืมครับ
เราเฮงทั้งปีเนาะน้องเฟิร์นนี่เนาะ
ลาว อ่ะ
โอ
เดี๋ยว้รอลงพิมพ์อยู่เด้อพี่น้องอีก
ฝัน
อะ
จักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อเดี๋ยวจะโทรให้เบิ่ง
ผู้ใดที่เป็นFC แม่น้อยก็ทักทายมาในเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดได้โชคได้มาแน่นะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
เออ จ้ะ
นะคะ เข้าแล้วได้บาทนี่จักงวดแล้วก็ค่ะแม่
สองบ่
สองงวดติดบ่
จ้ะ ลาวเขาติดต่อกันเลย
ลาวนี่เขาตลอด
จ้ะ
แต่ว่าของรัฐบาลไทยนี่สองงวดติดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับงวดนี้เป็นงวดที่สาม อ่ะเดี๋ยว
จังเอาลาวเนาะ มื้อแลงมื้อฮื้อลาวอะ
ค่ะ เล่ามาแรงนี่แล้วแม่
ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแม่
รัฐบาลไทยแม่
รัฐบาลไทยก่อน
เอารัฐบาลไทยซะก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้ขอรัฐบาลไทยอย่างเดียวครับ
จ้ะ
976
จ้ะ
เอารัฐบาลไทยให้เพิ่นก่อนแม่
ครับคลิปนี้ขอรัฐบาลไทยอย่างเดียว
จ้ะ
เพิ่นจะได้บ่สับสนจ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ FC เป็นกำลังใจให้กับ
เดี๋ยวกำ
754
ลังเขียนอยู่กำลังลอกตามแม่อยู่
แฟนเพจแฟนช่องนะคะเนาะเจ๊ตังเดินทางมา
เอาสมุดของแม่มาลอกอยู่เดี๋ยวพี่น้องรอ
ตาม
ไอ้เล่
แป๊บ
ตัวเลข
ลงแล้ว
นึงนะครับ
กับแม่น้อย
เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้
ไอ้เล่ลงแล้วมื้อวานของเพิ่นทั้ง
บ่
ดู
ลาวทั้งไทย
FC ทักทายมาอยู่บ่
แม่นอยู่
บ่
เรียบร้อยบ่ต้องแรงเงา
เออ
พระเจ้าทักมาอยู่บ่
แม่น้อย
ดักมาอยู่น้องเพิ่นไอ้เล่เฮ็ดข้าว
บ่
แม่น้อย
กลุ่มเด้
โอ้เพิ่น
เขียนวันที่น้ำแน่
เพิ่นเฮ็ดข้าวกลุ่ม
ถึกนำบ่ล่ะ
ไอ้เล่ว่าเพิ่นว่าถูกอยู่เดะล่ะ
เอาคือโศกคือหมานดี
วงกลมตามที่เราวงกลมเด้อ
จ้ะ
วงกลมตามที่เราวงไว้นั่นแหละ
แม่ตอนแม่ไปคนตายอั่นพ่อเฒ่านั่นเลาอยู่ทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็ถามอยู่ตั่ว
รัฐบาลไทย 1 กันยายน
ว่า
1 กันยายน
แม่นแม่น้อยบ่นี่ผู้บอกเลขอั่นที่เจ๊ตักไปเอาแม่นอยู่ว่าซั่นดอ้ก
โอ
2568
FC อันรู้จักเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะน้าสอนก็เลยว่าเคยถูกนำเพิ่นอยู่บ่เคยถูกอยู่ว่าซั่น
สีแดงวงกลมให้พี่น้องเลย ไม่ต้องแรงเงา
แสดงว่า
เลาอยู่ร้อยเอ็ด
วงเลย
แสดงว่าเราเบิ่งแม่ตลอดได้นี่กับเจตัง
สิแม่นสิแม่นอยู่
เนาะ บ่แม่นเราได้เบอร์โทรแม่อยู่บ่ล่ะ
จักแหล้วเพิ่นหักว่าเพิ่นนั่นเบิ่งอยู่
บ่ ค่ะ
บ่แม่นวงบ่เบิด เดี๋ยว
95เดี๋ยว
อ่ะตัวเลขตัวเลข
มันจะมี 96นี่แม่บงคนหายอยู่ 5ชุดครับ
นี่
เลขวิ่ง7กับ4ครับ
วงกลม
วิ่ง7กับ4สายวิ่งสายลูด
บ่ได้ ท่านได้เขียนบ่ตัวเด่นนี่ไหม7 กับ 4
เด่น 7
อ่ะ
อ่ะ
กับ4นะครับ
มามาพี่น้องอยากเห็นแล้วว่าสั่น FC ว่า
เขียนต่อกันลงมาก็ได้
อืม
กับกำลังเขียนอยู่เดี๋ยว
FC ว่า
ก็ยังเห็นแน่นอนติ
กำลังเขียนอยู่ครับเขียน
ขอแคปหน่อยว่าสั่น
ตัวใหญ่ๆก่อน
จ้า
เขียนตัวบรรจง
อยากเห็นตัวเลขว่าสั่น
สิได้เห็นชัดๆ
เออ
ถ้าฟังแล้วก็
เอาตีกรอบเด็กเด่นไว้ให้พร้อมโตแดงจึ้งคืง
อาจจะไม่ชัดเจนดูตัวเลข
อ่ะ
เอาอยากเห็นแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
แม่
โชว์กระสันแม่เรียบร้อยแล้วเขียนแล้วครับ
นะคะ
เรียบร้อยแล้วบ่
แล้วเราบอก
ครับ
ครับ
เอามาสนะพี่น้อง
เออคือตัวงามแท้มันคือคักแท้น้
ป
เอาแ
อบัดนี้
าด
อมบานี่เอา อันนี้คือ
บ่
ของแท้มาแล้ว
เป็น
อ่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ FC สำหรับตัวเลขของแม่น้อยนะคะ
แคปได้แคปเลยนะครับ
รัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
อ่ะฟังสรุปตัวเลข
รัฐบาลไทย
ตามนี้นะคะสำหรับงวดวันที่ 1 กันยายนนะคะพ.ศ. 2568 งวดที่ผ่านมาของคุณแม่นะคะ เข้า 63 ตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ คุณแม่ให้เด่น 7 รอง 4 นะคะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะคะ จับคู่นะคะ คุณแม่จะให้ทั้งหมด 8 คู่นะคะ สำหรับจับคู่นะคะ 6 7 9 8 7 4 9 5 1 2 6 6 9 6 และ 78 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวจะมี 3 ชุดนะคะ FC 6 6 9 9 7 6 และ 754 นะคะ FC สำหรับตัวที่วงกลมตัวแดงๆนะคะ จะเป็นตัวชอบตัวเน้นนะคะ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวรองนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
ตัวเด่นมี 7กับ 4
แม่หันมาทางนี้จังหน่อยนะครับ
นี่เอาเบิ่งเต็มๆบ่เนี่ยพี่น้อง
อันนะครับ
จะได้ขอบคุณคุณ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้
ก่อนที่จะ
แม่น้อยหลายๆนะคะ
อสำหรับคน
จบคลิป
ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC นะคะ
ทุนน้อยนะครับแม่น้อยเพิ่นวงกลมให้เด้อครับเด้อมี5ชุดนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับที่วงกลมไว้จะมี6 7 9 8 7 4 9 5 และ 96 นะครับ5ชุดนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับตัวกันห้ามตัดทิ้ง1 2 6 6 และ 78 นะครับสำหรับแนวทาง2ตัวนะครับ3ตัวจะมีอยู่3ชุดนะครับ6 6 9 9 7 6 และ 754 นะครับ
อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางแม่น้อยก็ขอบคุณมากๆนะครับแม่น้อยครับที่ให้แนวทางนะครับ
แม่น้อยขอบคุณหลายค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณแม่น้อย
สวัสดีครับแม่
คุณแม่
ครับ
ครับ
จ้
สวัสดี
นะครับ
า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า แล้วล่ะไป
ครับ
แล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับแม่ครับ
จ้า